สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับมาพบกับผมอีกคลิปหนึ่งบ่าวโอ๋อินดี้ครับพ่อแม่พี่น้องมือนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องผมบ่ได้พามาเฮ็ดคลิปสมุนไพรและไม่ได้พามาทำคลิป หาอยู่หากินแบบวิถีอีสานครับผมแต่มื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ข้างหลังผมนี่ ต้นทุเรียนครับแต่เฮาบ่ได้มารับต้นทุเรียนน้อยๆจังซี่ครับผมผมมีช็อตเด็ดช็อตหนึ่งที่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะมันเป็นช็อตที่แบบว่าสุดยอดแห้งครับพ่อแม่พี่น้องรับโคนรับใต้โคนต้นไม่ได้เลยต้องออกไปรับนอกโคนต้นครับพ่อแม่พี่น้องมันจะเป็นยังไงนั่นครับเขามีวิธีรับแบบไหน ข้อต้องแข็งจริงและต้องสุดยอดจริงสำหรับคนรับต้องฝีมือจริงๆครับพ่อแม่พี่น้องจังสิรับได้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเขารับกันแบบไหนครับวิธีตัดทุเรียนครับผมหน่วยแก่หน่วยสุกเขาก็สิเคาะ ฟังเสียงมันแต่อันนี้ไม่ต้องเคาะครับมันแก่แล้วลูดต้นเลยไปเบิ่งครับว่าเขารับกันแบบไหนไปแล้ว นี่ครับ มือรับอยู่บนต้น แต่มือมือรับอีกคนหนึ่งอยู่ข้างล่างดูครับดูนะพึดโอ้โหดูสิสุดยอดไปล่ะ <laughs> สุดยอด นู่นทั้งต้นครับไปลิฟเลยคนตัด ลิฟเลย รับไกลๆขนาดนี้ครับดูครับดูดูดู ปึ๊บจับโอ้โหดูสิครับเนี่ยไกลลิบเลยนะครับนู่นคนตัด อืม คนตัดอยู่ถึงนู่นอ้าวปึ๊บปึ๊บ ดูหน่อยวืบตึบโอ้โหไกลครับไกลไกลไกล ดูที่น่ะไม่ใช่ธรรมดานะครับคนรับ เอาครับดูครับดู อันนี้ซูมให้ดูเลยครับสูงขนาดไหนนู่นคนตัด กำลังตัดครับกำลังตัด อ้าวโยนมา อืมเห็นไหม ครับ ลิฟเลย นู่น ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยครับบางทีเขาหาที่โยนไม่ได้เขาก็ต้องโยนออกนอกเลยอ่ะคนรับออกมาข้างนอกเลยนะครับ ตับเห็นไหมนะ สูงไหม อ่ะทีนี้ทีนี้ รอดูระยะไกลๆ ฟืบ ตึบ เสียงดังเปี้ย ถักเปียนี่ครับคือวิธีการรับครับ ธรรมดาถ้าเกิดลูกยังไม่แก่เลยเขาจะ เขาจะ เคาะครับอันนี้มันแก่ละแก่แล้วลดได้ลดลดได้หมด ปึ๊บ ดูครับดู ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆเลยครับซูมให้ดูใกล้ๆเลย อืมฝีมือฝีมือแน่นอนจริงๆนะครับ อันนี้รับออกนอกชายคนต้นเลยนะชายคาเลยนะ รับออกชายคาเลยนะ ชายคาเลยอะ รับออกนอกต้นเลยครับ ลูกใหญ่ อันนี้ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่โอ้โหลูกใหญ่เลยโอ้ ตบโอ้โห แน่นอนจริงๆข้อ สุดยอด อันนี้ก็คือการรับทุเรียนนะครับนะ เป็นยังไงครับพ่อแม่พี่น้องการรับทุเรียนครับแจ๋วบ่สุดยอดบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะผมได้เก็บภาพมาไว้ครับเพราะว่าผมก็ไปเฮ็ดงานนำผมก็ไปรับทุเรียนนำนั่นแหละครับไปตัดทุเรียนด้วยแต่ว่าผมบ่สามารถที่จะถ่ายให้แบบเต็มๆแบบให้ดนๆได้ครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผมเฮ็ดงานอยู่เดี๋ยวเฒ่าแก่เพิ่นสิว่าเอาแล้วครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง การรับทุเรียนนะครับที่ผมตั้งใจถ่ายให้เบิ่งนี่ครับเพราะว่า ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่าหลายคนครับพ่อแม่พี่น้องหลายคนที่ว่าบ่เคยเห็นในการรับทุเรียนแบบนี้ครับพ่อแม่พี่น้องว่ากกมันสูงๆสิเขาเอาลงได้ยังไงครับ แล้วเขาเอาลงได้ยังไงครับนี่แหละเขาเอากระสอบรับออกครับพ่อแม่พี่น้องแต่คนนั้นต้องฝีมือจริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็สำหรับวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นคลิปสั้นๆครับเป็นคลิปเด็ดๆที่ผมได้เก็บเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับเพราะว่าผมถ่ายเองกับมือครับเสียงพากย์ก็เป็นเสียงผมนั่นเองครับผมไม่ได้เอาคลิปผู้อื่นมาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเสียงภาพเสียงพากย์เป็นเสียงผมเองครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี คงจะจำผมได้นะครับ จำกระทั่งเสียงพากย์ผมได้แล้วครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญทั่วหน้านะครับพ่อแม่พี่น้องพบกันคลิปหน้ากับสัมภาษณ์ครับผมมื้อนี้ก็ว่าสิไปสัมภาษณ์กับ คนที่ ว่ายางบ่ได้แล้วครับพ่อแม่พี่น้องเขารักษาจนหายได้จนยางได้แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง จนหายจนยางได้แล้วครับ ก็ถ้าไปสัมภาษณ์อยู่ตั้งใจจะไปสัมภาษณ์วันนี้แหละบัดนี้เขามานำผมไปตัดทุเรียนก่อนพ่อแม่พี่น้องก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์มาให้เบิ่งเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ คลิปหน้าได้พบกันแน่นอนครับกับสัมภาษณ์คนที่ว่ารักษาจริงและก็เดินได้จริงครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นยางบ่ได้เป็นเดือนนะครับยังบ่ได้เป็นเดือนเลยกินยาสมุนไพรตัวนี้เข้าไป สายพันธุ์เด็กขมิ้นเครือแล้วก็รากมะนาวป่าสามตำรับนี้ไปเข้า เครื่องยายางได้เลยครับพ่อแม่พี่น้องจะเป็นยังไงนั่นเดี๋ยวผมสัมภาษณ์ให้พ่อแม่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแท้ครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้บ่าวโอ๋อินดี้ขอลาไปก่อนด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณครับ